โชคมันหมาอินเตอร์ใช่ป่ะใช่หมาอินเตอร์ป่ะบุญโชค บุญโชค บุญโชค นะเก็บหาง บุญโชคมันหมาอินเตอร์ไฟห้างเร็ว ไฟห้างดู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 วันนี้ไม่ไฟห้างด้วย นั่งชมวิวดูดูนั่งชมวิว ชมวิวแต่เช้าเลย ชมวิวแต่เช้าเลยสุดหล่อ หล่อที่สุดในบ้านนะ ไปไหนอะ ไปไหนอะวิ่งไปไหนกัน โชคมันหมาอินเตอร์ กินทุกอย่างเลือกทุกอย่างมัน ไหนไม่กินก็ไม่กิน ผอมแล้วบุญ เริ่มกลับมาอ้วนแล้วบุญโชค ที่แรกผอมกระหล่องกล่องรอเลย ไปไหนฮะ เที่ยวไหนบุญฝนตกด้วยน่ะลงเม็ดแปะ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 กระดิกหางด้วยดูดู ดูดูรอนะเนี่ย รู้แน่น่ะรู้มากแต่มึนมากเลย กระดิกหางไปไหนฝนลงเม็ดบุญโชคเข้าบ้าน ฝนลงเม็ดรู้ด้วยรู้ด้วยกระดิกหางดูดูดู เขารู้มากด้วยนะเขารู้มากด้วยนะ เที่ยวไหนเนี่ยหนีเที่ยวอีกแล้วบุญโชคหนีเที่ยวแต่เช้าฝนลงเม็ดแต่เช้าเลยดู ดูดูเขาเดินดูเดินลุยน้ำน้ำท่วมด้วย ดูดูเดินดูเดิน เที่ยวไหนเข้าบ้านฝนตก ดูดูเลื่อยเลยเว้ย เดินเลื่อยเลยวิ่งละวิ่งละเตรียมวิ่งละ ออกกำลังกายแต่เช้าเลยบุญโชค บุญโชค โชคเอ้ย ไปเที่ยวละตามภาษามาละ ไปไหนก็ไม่รู้ เที่ยวไหนมันวะ แวะฉี่แน่นอนดูทรงอะ ฉี่ละฉี่ละฉี่ละ ฉี่ละแวะฉี่ละ แวะฉี่ละ ไปไหนละ ใส่ตูดละ แวะฉี่ ไปไหนของมันวะ ไปสักไกลเลย ทำอะไร กินหญ้าอีกอะ ป่วยไงวะบุญโชค มีแต่ควายที่กินหญ้าไม่ใช่เหรอ มีหมากินหญ้าด้วยเหรอทุกคน เนี่ยเข้าป่าไปแล้วบุญโชคเข้าป่าแล้วเที่ยวแต่เช้าเลย ใช่ไหม หมามีด้วยเหรอกินหญ้าส่วนมากเจอแต่ ควายกินหญ้า หมาป่วยมันก็ต้องกินยาสิ มันหาขนมอะไรกินหรือเปล่าวะแปลกๆมันทำอะไรของมัน เดินเข้าป่าละ บุญโชคเดินเข้าป่าละ มาเหมือนเพลงเลย วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า อันนี้หมาเดินเข้าป่า ทำอะไรกินหญ้าแน่นอนเลย เอาไปไหนละ เข้าป่าเฉยเลย ชีชีอ๋ออ๋อชีชีเอารดน้ำต้นไม้หน่อยเอาฝนตกฝนตกอ๋ออ๋อรดน้ำต้นไม้หน่อยอ๋อทำอะไรทำอะไรทำอะไร ยังไงบุญ กลับเปล่ากลับบ้านเปล่าบุญโชค ทำยังไง ทำอะไรของมันมันสงสัยแล้ว บุญโชคทำหน้าสงสัยเข้าป่า ยืนมองใครไม่รู้ ออกมาแล้วบุญช่วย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  โชคเอ้ย โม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  ดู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 ทำดูทำ ดูทำดูทำ ไปเรื่อยเลย ดมดินอีก กินหญ้าแล้วล่าสุด ดมต้นไม้แล้วไม่ได้กินหญ้าดมต้นไม้แล้ว ล่าสุดจะกินต้นไม้กินหญ้าแล้ว ดูดูทำดูทำดูทำ ดูทำดูทำดมดมต้นไม้สงสัย มีอะไรให้กินบ่วะ มีอะไรให้กินบ่วะ ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะบุญ นานแล้วนานแล้วไม่ออกแล้ว อ่ะชีชีชีรดน้ำต้นไม้หน่อย เป็นพิธีอ่ะฝนตกฝนตกต้นไม้จะได้สดชื่นอ่ะ ยังไงบุญ ยังอีก